โอเคไม่ตายอีกเหรอ เป็นไปไม่ได้ เฮ้ยรวมร่างกันเหรอ โคตรตัวใหญ่เลย เยอะอ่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 ะ ตอนนี้พวกแกทำอะไรไม่ฉันไม่ได้แล้วพวกแกต้องตายซะบังอาจไม่เข้ากลุ่มฉันและใครมันจะไม่อยากเป็นซอมบี้วะคนโง่อย่างแกใครไม่อยากเป็นวะ บังอาจว่าแค่แกต้องตายซะแกต้องตาย นี่ได้เป็นลูกสาวฉัน ได้แกต้องตายซะได้เป็นลูกสาวของฉันได้แบบคำพูดฉันด้วย นะฮะ เฮ้ยยังไงฉันก็รักแกอย่ามาเล่นตลกกับฉัน นี่ ไม่จบทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันเป็น ซอมบี้ที่เก่งที่สุด พอรวมแหละและเก่ง ดี ถีบเลยโอ้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ซอมบี้แกมาพักบ้านเราทำไมเฮ้ยไอ้ส้มไอ้ส้มเอ็งดูฉันไม่อยากดูฉันไม่อยากดูแกไปเลยฉันไม่อยากดูฉันจะกินพิซซ่าจะมันใช้เวลากินไม่ได้ซอมบี้มันมาแล้ว ไอ้มะเขือเทศจัดการได้มันตัวใหญ่มากแล้วมันอมตะด้วยนี่โอ้โหมันจัดการมัน แกจะฆ่าแก ไอ้เมลอนไอ้เมลอนไอ้เมลอนเมลอนเลยแกตายซะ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 ตี เอ้ยช่วยด้วย ไอ้พับกิจแกไปเลยฉันเสียสละให้แกหนี ไม่อย่านะ เราจะไปเลย สวัสดีครับ แกตายแล้ว ไม่นะเพื่อชาติ ฉันต้องหนีแล้วเพื่อนอุตส่าห์เสียสละให้ฉัน น้องขึ้นมาเลยหนีไปกันไปชนพิซซ่าจะชนมันเลยเหรอพี่ พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว เอ้ยอย่านะ ชนมาเลย ชนจะไปเหรอพี่ ตกรถด้วยนะ พี่โดนพี่ไม่เป็นไรพี่มีภูมิต้านทาน แหละ ตายซะ ด็อกรีบหนีไปเลย เดี๋ยวพี่จัดการเองพี่จะเสียสละให้น้องไปเลยไปอย่างกับหนังแอคชั่น โอเคพี่โอเคขอบคุณมากครับพี่ เจอกัน นะพี่ กระดึบโอเคต้องเอายาของฉัน จิ้มเลย โอเคจิ้มเลยฮ่าฮ่าฮ่าฉันกลับมามีชีวิตแล้ว ฉันก็มีชีวิตอยู่แล้วดิโอเค โอเค พี่เป็นไรไหม พี่เป็นไรไหม อ้าวพี่ตายแล้วไหม รถระเบิดเลยกระจอกจังเลยรถสมัยนี้ แกไม่เคยขับรถนะครับ ช่างมัน แกต้องตายซะ นี่ขยี้รถขยี้ แกต้องตายซะตายซะตายซะไอ้กระจอกไอ้กระจอกไม่ไม่ ไม่ ดีนะจะมียา เจ้ย เจ้ย ดีนะทั่วหัวหลุดไปเลย ฉัน พวกเองนี่มันกระจอกจริงๆนึกว่าจะโหดกว่านี้ พวกเองนี่โคตรกระจอกเลย เดี๋ยวไปดีกว่า พวกเรายังไม่ตาย ทำไมพวกแกยังไม่ตายล่ะ เพราะร่างนั้นของเราคือร่างคนนี่หมายความว่ายังไง ยังไม่ตายจริงด้วยนี่คือร่างจริงของพวกเราเพราะฉะนั้นพวกแกต้องตายซะ ฮ่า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  พวกแกยังไงก็ต้องตาย เพราะนี่ คือ ประเทศเราซอมบี้ไม่สามารถ